สวัสดีครับ ผมนายแพทย์อรรถวุฒิ ลิมแสงรัตน์หรือหมอเบนซ์นะครับ จากทศแพทย์ Anti-Aging ครับ ยาโรคประจำตัวที่มีผลต่อเรื่องของสมรรถภาพทางเพศนะครับ จะต้องบอกว่ามียาหลายตัวนะครับที่ใช้รักษาโรคประจำตัว แล้วมีผลกับเรื่องของสมรรถภาพทางเพศ ถ้าจะมาให้พูดถึงทุกตัวเนี่ยก็คงจะไม่หมดนะครับ ก็จะยกตัวอย่างที่เราพบบ่อยแล้วกันนะครับ กลุ่มแรกเลยนะครับก็คือยาที่ใช้ลดความดันโลหิตสูง มีอยู่หลายตัวนะครับที่ส่งผลกับเรื่องของสมรรถภาพทางเพศ ผมยกตัวอย่างที่พบบ่อยนะครับ อย่างเช่น ยาขับปัสสาวะในกลุ่มไทอะไซด์ยาขับปัสสาวะสไปโรโนแลคโตน ยากลุ่ม beta blocker บางตัว เช่นโพพาโนลอลเป็นต้น หรืออีกกลุ่มหนึ่งนะครับก็คือยาที่ใช้ในเรื่องของการรักษาจิตเวชนะครับ เช่น ยารักษาภาวะซึมเศร้านะครับ ยาคลายเครียดคลายกังวลนะครับ หรือยาที่ช่วยในเรื่องของการนอนหลับเป็นต้นนะครับ ดังนั้นนะครับหากท่านใดที่มีการใช้ยารักษาโรคประจำตัว แล้วเกิดภาวะเสื่อมสมรรถภาพทางเพศขึ้นมา ผมแนะนำว่าให้ลองนำยานะครับเข้ามาปรึกษากับทางหมอนะครับ เพื่อจะดูว่ายาตัวใดบ้างที่มีผล หรือยาตัวใดที่ไม่ได้มีผล ไม่ควรที่จะปรับลดขนาดยา หรือว่าหยุดยาด้วยตนเอง เพราะอาจจะส่งผลเสียกับร่างกายมากกว่านะครับสำหรับท่านใดที่มีปัญหานะครับ สามารถติดต่อมาทางช่องทางด้านล่างได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ